โอเคครับทุกคน สวัสดีนะครับ ตอนนี้นะครับพี่เอ็มก็ยังอยู่ใน map ของ All Star Tower Defense ในเกมของ Roblox นะครับ เอาเป็นว่านะครับในวันนี้พี่เอ็มจะมาแนะนำครับ มาแนะนำ10 ตัวละครที่เหมาะสำหรับการลงใน Story Mode นะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นการรอช้าก็ไปเริ่มกันเลยครับ ซึ่ง 3 ตัวละครแรกนะครับที่พี่เอ็มจะแนะนำจะเป็นสาย buff นะครับหรือว่า support สาย buff กับ support นะครับ ตัวแรกครับ จะเป็นเจ้าบูมานะครับ เจ้าบูมาตัวนี้นะครับเขาจะเป็นตัวละคร4ดาว แล้วก็เขาจะเป็น 1 ตัวนะครับในเกมที่จะให้เงินดีที่สุดนะครับ น้องๆหลายคนก็ยังไม่ทราบนะครับว่าบูมานะครับเราสามารถที่จะอัพเลเวลเขาได้ครับ อัพเลเวลเจ้าบูมาแล้วเราจะได้อะไรครับ สิ่งที่น้องจะได้จากการอัพเลเวลบูมานะครับ เงินที่ได้จากการอัปเกรดครับจะมากขึ้นนะครับผม เอาเป็นว่าสำหรับน้องคนไหนที่ไม่ทราบว่าบูมาสามารถอัปเกรดได้นะครับ ก็ให้ไปอัปเกรดนะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นเจ้าเออร์วินครับผม เจ้าเออร์วินตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับ หรือว่าจะเป็นคนที่เล่นมาตั้งนานนะครับ เออร์วินตัวนี้จำเป็นจะต้องมีมากครับ คุณสมบัติพิเศษของเจ้าเออร์วินนะครับ เขาสามารถที่จะ buff damage ให้กับตัวละครของเรา แล้วก็ตัวละครที่โดน buff นะครับ จะมี damage เพิ่มมามากกว่า 200%นะครับผม ส่วนในเรื่องของวิธีการ buff เจ้าเออร์วินนะครับ จะมีการ buff แบบเป็นแถวต่อกันก็ได้ครับ หรือว่าน้องๆจะ buff แบบเป็น buff บนก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่จำเป็นจะต้องมีอยู่ในทีมมากๆครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ 3 จะเป็นเจ้าหนวดดำครับ หนวดดำตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่จำเป็นที่จะต้องมีครับผม เพราะว่าคุณสมบัติพิเศษของเขานะครับ เขาสามารถที่จะ slow monster ได้ครับ แล้ว monster ที่ติดสถานะ slow นะครับ เขาก็จะเดินช้าขึ้นครับผม อันนี้บอกเลยว่าเป็นหนึ่งคุณสมบัติที่เจ้าหนวดดำมีแล้วก็ดีมากครับผม เพราะฉะนั้นครับ ตัวนี้น้องๆก็จะจำเป็นจะต้องมีนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับสาย buff นะครับ สาย support ก็จะมีประมาณ 3 ตัวที่พี่เอ็มแนะนำนะครับ ตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไปจะเริ่มเป็นตัวละครที่ทำ damage นะครับ จะเริ่มจากตัวละครยืนพื้นครับผม ตัวละครยืนพื้นตัวแรกนะครับที่พี่เอ็มจะแนะนำจะเป็นเจ้าซาสึเกะนะครับ ซาสึเกะตัวนี้จะเป็นตัวละคร 5 ดาวครับ แล้วก็เจ้าซาสึเกะตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าดีมากครับ เพราะว่าน้องๆสามารถที่จะอีโวเขาครับตั้งแต่ 3 ดาว 4 ดาวมาเป็น 5 ดาวได้นะครับสำหรับพี่เอ็มนะครับก่อนที่เกมจะได้อัปเดตมาใหม่นะครับ บอกเลยว่าซาสึเกะครับเป็นหนึ่งตัวที่ว่าลง Story Mode ได้ดีมากครับ 1. การโจมตีนะครับ damage ไม่ได้น้อยมากครับ damage ถือว่าก็ค่อนข้างไปทางที่เยอะนะครับผม 2. ระยะการโจมตีเขากว้างมากครับ บอกเลยว่าซาสึเกะเป็นหนึ่งตัวที่ว่าระยะการโจมตีเขาค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ 3. เวลาโจมตีครับซาสึเกะเป็นหนึ่งตัวที่ว่าโจมตีได้ไวมากครับ ประมาณ 3.5 วินาทีนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญสำหรับเจ้าซาสึเกะนะครับ เมื่อน้องๆอัปเกรดเขาเต็มแล้วนะครับ เขาสามารถที่จะมี skill กดครับผม skill กดนี้นะครับ Black Flame น้องๆสามารถที่จะกดแล้วก็เจ้า skill เนี้ยครับ เขาสามารถที่จะโจมตีตัวแอร์ได้ครับผม แต่ว่าสำหรับน้องๆที่เล่นมาได้แบบไกลนะครับ อย่างเช่น น้องไปถึง Story Mode ที่แบบ Mob Psycho อะไรเงี้ยครับ ขึ้นไป พี่เอ็มคิดว่านะครับ เจ้าซาสึเกะก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะครับ เพราะว่า damage ของเจ้าซาสึเกะนะครับ ก็เริ่มจะไม่พอนะครับผม เพราะว่าเลือดใน Story Mode ที่สูงขึ้นนะครับ monster เขาจะมีเลือดที่เยอะมากขึ้นนะครับ ตัวนี้อาจจะเหมาะกับน้องๆที่เป็นผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับ หรือว่าน้องๆที่ยังไม่ผ่านไปถึง Story Mode ที่มันไกลขึ้นนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นเจ้าอีจิโกะฮอลโลครับ อีจิโกะฮอลโลนะครับ เป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งจะมาจากการอัปเดตครั้งล่าสุดนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้น้องๆครับ จะต้องมีมากๆครับ แล้วก็สำหรับเจ้าอีจิโกะฮอลโลนะครับ น้องสามารถที่จะอีโวเขาครับจากตัวละคร 4 ดาวมาเป็น 5 ดาวได้นะครับ แล้วก็สำหรับ damage ของเจ้าอีจิโกะฮอลโลนะครับ บอกเลยว่าแรงมากๆครับผม ขนาดพี่เอ็มรีวิวไปตอนที่เขาไปเลเวล1นะครับ damage อัพเต็มอะครับยัง 2,000 กว่าเลยครับทุกคน ถ้าน้องๆอัปเกรดเขาแบบเลเวลเยอะใช่ไหมครับ อย่างน้อยครับเลเวล 50 ขึ้นไปอะ damage เขาอะจะเยอะมากครับ แล้วก็ถึงแม้นะครับ ถึงแม้ว่าระยะการโจมตีเขาจะไม่เยอะครับ แต่ด้วยการโจมตีของเขาอะครับ ประมาณ 4-5 วินาทีนะครับ บอกเลยว่าไม่นานมากครับ แล้วก็เทียบกับ damage ที่แลกเข้ามานะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวละครหนึ่งตัวที่เหมาะกับการลง Story Mode มากครับ แล้วก็สำหรับตัวละครต่อไปนะครับ ที่พี่เอ็มจะมาแนะนำน้องๆนะครับผม จะเป็นเจ้า God อุซบครับ เจ้า God อุซบตัวนี้น้องๆหลายคนอาจจะงงว่าทำไมพี่เอ็มถึงได้หยิบเจ้าตัวละครตัวนี้ครับ มาอยู่ใน 10 ตัวที่เหมาะสำหรับการลง Story Mode ใช่ไหมครับ พี่เอ็มจะบอกว่าตัวนี้ครับ เขาเป็นน้องๆเลยครับ เขาเป็นน้องๆของเจ้ามินาโตะเลยครับทุกคน ถึงแม้ว่า damage เขาจะน้อยกว่านะครับ แต่ว่าระยะเขาครับ ระยะของเขากว้างกว่าเจ้ามินาโตะ6ดาวนะครับ แล้วก็เวลาโจมตีก็ไม่ได้นานมากครับ เมื่ออัปเกรดเขาเต็ม เวลาโจมตีเขาจะประมาณ 5.1 วินาทีนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญนะครับ ตัวนี้น้องๆสามารถที่จะ EVO ครับ EVO เจ้าอูซบตั้งแต่ตัวละคร 3 ดาว มาเป็น 4 ดาว แล้วก็มาเป็นเจ้าอูซบนะครับ God อูซบ5 ดาวได้ครับผม บอกเลยว่าตัวนี้คุ้มมากครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับ Story Mode ที่มันค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นนะครับ ตัวนี้อาจจะเหมาะกับน้องๆครับผม น้องๆหลายคนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาเริ่มเล่นเกมนะครับ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะสุ่มตัวละคร 5 ดาวได้ครับ น้องๆก็สามารถที่จะ EVO เขาครับ EVO จากตัวละคร 3 ดาวมาเป็น 4 ดาว แล้วก็มาเป็นเจ้า God อุซบได้นะครับผม แล้วก็มาถึงตัวละครต่อไปนะครับ ตัวละครต่อไปสำหรับสายยืนพื้นนะครับ เมื่อมีเจ้า God อุซบแล้วนะครับ ก็จำเป็นจะต้องมีเจ้ามินาโตะ6ดาวนะครับ เจ้ามินาโตะ6ดาวนะครับเป็นหนึ่งตัวที่ ยืนพื้นเก่งที่สุดในเกมครับ ถามว่าทำไมบอกเลยว่าตัวนี้ครับก่อนที่จะมีเจ้าอิจิโกะฮอลโลนะครับ มินาโตะเคยเป็นตัวละครที่ยืนพื้นดีที่สุดสำหรับการลงใน Story Mode ครับถ้าเทียบกับตอนนี้นะครับพี่เอ็มก็ยังลังเลนะครับว่า ระหว่างเจ้ามินาโตะ6ดาวนะครับกับ เจ้าอิจิโกะฮอลโล5ดาวนะครับคือ2ตัวนี้ครับสำหรับพี่เอ็มนะครับพี่เอ็มคิดว่าเขาค่อนข้างที่จะสูสีกันมากครับ ด้วยที่ว่า damage ของเจ้าอิจิโกะก็เยอะครับแต่ว่าระยะเขาก็ไม่เท่ากับเจ้ามินาโตะนะครับแต่ว่ามินาโตะ damage เขาก็ไม่ได้น้อยมากนะครับแล้วก็เรื่องระยะเขาก็กว้างมากครับตัวนี้ครับก็เลยอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เกือบจะยืนพื้นได้ดีที่สุดในเกมนะครับถ้าไม่รวมเจ้าไลท์นะครับผมอะไรเงี้ย พี่เอ็มไม่แปลกใจเลยครับที่ว่าทำไมถึงมีน้องๆหลายคนที่ใช้ตัวนี้สำหรับการลงใน Story Mode นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ครับ Story Mode จะมีอัปเดตเข้ามาเยอะมากครับแล้วก็ยังอัปเดตตัวละครที่เข้ามาในเกมเยอะมากครับแต่ว่ามินาโตะ6ดาวครับก็ยังไม่สามารถที่จะหยิบเขาออกไปจากทีมในการลง Story Mode ได้นะครับ แล้วก็สำหรับตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปคือเจ้ากิลกาเมชครับผม เจ้ากิลกาเมชนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวละครใหม่ครับที่มาจากการอัปเดตครั้งล่าสุดนะครับถึงแม้เขานะครับจะเป็นตัวละคร5ดาวที่มาใหม่แต่เขาก็เก่งมากๆครับ คือน้องๆหลายคนอาจจะสงสัยว่า เจ้ากิลกาเมชนะครับเขาเก่งยังไง damage เขาก็น้อยใช่ไหมครับ ใช่ครับ damage เขาน้อยครับแต่ว่าน้องๆอย่าลืมนะครับว่าถ้าเราอัปเกรดเจ้ากิลกาเมชเต็มนะครับเวลาจะเหลือ 0.1 วินาทีนะครับเท่ากับว่าเวลา1วินาทีเขาสามารถที่จะโจมตีได้10ครั้งนะครับถึงแม้ว่าตัวละครนี้จะใช้เงินที่เยอะมากในการอัปเกรดนะครับแต่ก็คุ้มที่จะนำเขามาลงเล่นใน Story Mode นะครับ โอเคแล้วก็ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปจะเป็นตัวที่ยืนเนินนะครับซึ่งตัวละครยืนเนินพี่เอ็มจะมีตัวละครมาแนะนำแค่2ตัวนะครับผมถามว่าทำไมครับ2ตัวนี้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับตัวละครยืนเนินในเกมได้เกือบทั้งหมดเลยครับเอาเป็นว่าตัวแรกจะเป็นเจ้ารอยครับ เจ้ารอยมัดแตงนะครับผมตั้งแต่ทางผู้พัฒนาเกมได้นำเจ้ารอยมัดแตงเข้ามาในเกมครับทุกอย่างในเกมนี้เปลี่ยนไปหมดเลยครับทุกคนจากอะไรที่ยากนะครับกลายเป็นง่าย Story Mode ไหนที่ว่ายากครับกลายเป็นง่ายหมดเลยครับทุกคนน้องๆหลายคนนะครับอาจจะบอกว่าพี่เอ็มชอบอวยเจ้ารอยจังเลยทำไมแบบอวยแต่เจ้ารอยครับเพราะว่าเจ้ารอยนะครับเขาเก่งจริงๆนะครับคืออันนี้พี่เอ็มก็อยากให้น้องๆเปิดใจแล้วก็ลองสุ่มเจ้ารอยมาใช้ครับถึงแม้ damage เจ้ารอยมัดแตงจะไม่ได้เยอะมากครับขนาดเป็นเลเวล80 damage ตอนที่อัพเต็มนะครับยังแค่300กว่าครับแต่น้องๆอย่าลืมนะครับว่า ระยะของเจ้ารอยมาแตงครับเขากว้างมาก แล้วก็การโจมตีเขาครับ 1 วินาทีนะครับต่อ 1 ครั้ง แล้วเจ้ารอยมาแตงนะครับเขาก็ยังโจมตีติดสถานะ burn นะครับ นั่นทำให้ monster หรือว่าตัวละครที่โดน damage นะครับ ก็ยังสามารถที่จะลดเลือดไปได้อยู่เรื่อยๆนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ การที่ตัวละครนี้ครับเขาสามารถที่จะ burn ได้ เวลาที่น้องๆวางตัวละครนะครับ น้องๆอย่าลืมปรับเขาเป็น Last หรือว่า Strongest นะครับ อันนั้นจะเหมาะกับเจ้ารอยมากกว่าการปรับเขาเป็น First นะครับ และก็สำหรับตัวละครสุดท้ายนะครับ ตัวละครที่ 10สำหรับที่พี่เอ็มมาแนะนำนะครับ แล้วก็เป็นสายยืนเนิน ตัวสุดท้ายคือเจ้า Golden Freezer ครับ เจ้า Golden Freezer ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวละคร 6 ดาว แล้วก็ตัวนี้ครับเคยเป็นตัวละครยืนเนินที่ดีที่สุดสำหรับการลง Story Mode ครับ ก่อนที่เจ้ารอยมาแตงจะได้เพิ่มเข้ามาในเกมนะครับ ถามว่าทำไมตัวนี้ถึงเหมาะกับการนำมาลงใน Story Mode ใช่ไหมครับ เพราะว่าเจ้า Golden Freezer นะครับ damage เขาค่อนข้างที่จะเยอะมากครับ ระยะการโจมตีก็กว้างมากครับ ถึงแม้ว่าการโจมตีเขาจะใช้เวลา 7 วินาทีนะครับ บอกเลยว่าถึงแม้เขาจะโจมตีนานนะครับ แต่มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้เจ้า Golden Freezer นะครับ เจ้า Golden Freezer น้องๆสามารถที่จะ EVO ครับ EVO จากเจ้า Freezer นะครับ 4 ดาว มาเป็น 5 ดาว แล้วก็มาเป็นเจ้าตัวละคร Golden Freezer 6 ดาวได้นะครับ เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ถ้ามีตัวละครไหนที่เหมาะแล้วก็เก่งใน Story Mode นะครับพี่เอ็มก็อาจจะมีคลิปแนะนำตัวละครสำหรับ Story Mode เพิ่มเติมนะครับผม เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ หากน้องคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่เอ็มด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้พี่เอ็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีแล้วก็บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย